สู้ ฉันไม่ได้
เอา ว่าไป
อ่ะเพลงสุดท้ายนะครับพี่น้องก่อนที่เขากลุ่มผิดด้วยครับพี่น้อง ไปไปไป เราจะพาไปหาหน่อไม้นะครับพี่น้อง เอาก็ตำแท้
ไปกันคิดฮอดเจ้าสู้
เจ้าสู้เจ้าสู้แรงอยากว่าเป็นจังใด อยากกินแต่หน่อไม้ เอามาต้มมาหมกมาซุปมาแกงก็อยากสิชวนเจ้าไปลงทงลงทาเป็นเอาไปลันนาคำแพง
การตาเสียมไปไว้ก่อนบ้านนอนแนงมันอาจจะเกิดอยู่ลึก
ไป
งัดทางงัดทางงัดทางงัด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 เอ้างัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดเอ้างัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด
โอ้ยมวนดิ ไอ้ย้อนวะเจ้าแหกใส่แสดงจังใด
ก็บ่มีไผซอแค่บ่รอแต่หาหลายขันเจ้าบ่มีทางไปไปหาหน่อไม้น้ำอายแน่ เด้อคำแพง
ฟาด สวัสดีคุณพ่อค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอากล้องจับค่ะ
โอ้โห
ไปลงทงลงทา
ให้ยังมาเนี่ย
เดินละไปลานนะคำแพง
ป๋ามันเป็นตัวอย่างตัวนี้นี่
อย่าลืมเด้อการตาเสียมหน่อยไปกนไปแทงปานนอนแนงมันอาจจะเกิดอยู่ลึง
เอ้า
งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดเอ้างัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทาง
เอ้า เฮ้
ก็ย้อนว่าหากเจ้าแห่งสิให้แสดงจังใดที่ไอายส่วนไปหาหนอไม่ก็พอได้ไกลได้แย่ขันเจ้าบ่มีไผทอแค่บ่รอแต่หักไหลขันเจ้าบ่มีทางไปไปหาหน่อไม้น้ำอายแน่ เด้อคำแพง งัดทางงัดทางงัดทางงัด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 เอ้างัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดเอ้างัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด
โอ้ ไม่เห็ดขักเห็ดแหน่แท้
มวนมวนมวน
อย่าเฝ้าเฮ็ดปานนั้นอย่าเฝ้าเฮ็ดปานนั้น
เออ
เฮ็ดโสลมโสตายแต่กระจายหน่อยว่าสัน
อย่าเฝ้าเฮ็ดปานนั้น
ผู้ใดล่ะ ผู้ใดล่ะ
ฮะ
ไผจ้า
เน้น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 
โมเมนได้ล่ะงานฟรีได้ล่ะมื้อนี้
เอาบ่
ได้ยินว่า
เอาตาบลู
เอาพี่กับพี่ ลงทุนไปลงทุนมันพะนะ
เอาเอาเอาไม่หยังมาเนี่ย
เอาเอาเอา
เอายังมัน
ผู้ใดมาอีกมาเนี่ย
เอา
เอาบ่ท่านปิดเตี่ย
ว่าท่านปิดแล้ว
เอา
ยังนี่ไม่ยังละ
เออบ่
เอาอนุบาลบ้านจ้าสมมาได้ใส่
บัดนี้
ว่าแต่ปิดแล้วนี่สิสิออกกลุ่มปิดแล้วแหมเนี่ย
วันนึงหน่อยโปลิโอ
เอา
อันบอกอยู่นี่มาไรทุกข่อยตี
ขอ อย่าอย่าอย่าฟ้าวปิดก็ได้อันขอจัดสถานที่จะเข้าก่อน
เอาให้ทุกข่อยเฮ็ดพร้อม
เอา
เขาสิ
อาจารย์ในคนเบิ้งเนี่ย
เขาจะยืนยังไงล่ะบักหลามาเอ้า เขาจะยืนยังไง
โอ้
อ่ะหนูยืนฝั่งไหน
ฝั่งนี้
อ่ะยืนฝั่งนี้ได้ไหมกันนะ เอาบ่ท่านแล้วกลับมาก่อน
เอาเพราะ
เกิดยังคืนมาเนี่ย
โอเคเนาะโอเค
ยักแล้ว
เอาขอบคุณครับผมแล้วแล้ว
เฝ้าไปเฝ้าไปวันนี้
มาบอกกิ่งซื้อๆครับ
ซ้ำเนี่ย
<laughs> จำเนี่ย
เอาห้องไปใส่ใบตัด
มันกุ้มเปิดอยู่
เอาเจ๊
โอ้ย กุ้มเปิดอยู่
เอา พอออกกลับมาแต่แล้วห้องอยู่ใส่ใบตามห้องอ่ะ
บ่อันอันนี้เป็นคู่คู่ผู้ซอยค่ะ
ผู้ผู้ซอยบอกค่ะ
ที่
แม่นค่ะเพราะ
เอา บางคนมาท่านรู้ไล่กุ้มเปิดกับมีเอ้ยนุชมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับพี่นุชวิลาวันค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาเอ้ยบอกเพิ่นแน่
มาโซ่โตซื้อมาแค่นี้ล่ะ
บอกเพิ่นแน่ว่าไล่มือนี่มีหยังแน่
ฮะ
ไล่มือนี่ก็มีลูกเสือ
เออ
มีพ่อเสือ มีแม่เสือ
โอ้เบิร์ดครอบครัวเลย
แมนค่ะ
ปาด
ไปเขาจะได้เห็นเสียคือ
เฮ็ดจะได้เฮาสิเป็นเสือคือเพิ่นบ่นี่
เอ้าเขาก็ต้องไปเปลี่ยนสูตรตัวเน
ที่
เอ
าะเออ
ปาด
อ
มันจะได้เข้าตีมน้ำเขา
แสดง แสดงว่าเตรียมมาแล้ว
คันบอกเข้าตีมเขาว่าจ่ายเงินดิ
เอาคือว่างานฟรี
เอางั้นพี่ติ อาทางขอกุ้งเผาทั้งสัตว์จักจักกองเนี่ยไปให้หลาน
มื้อนี้มื้อนี้ค่าอาหารก็เบิดเป็นแสนแล้ว เพราะว่าเป็นคนไปซื้อเองค่ะ
ปาด ปาด
โอ้ปาดกินเบิด
อันนี้คือฟู้ดซัพพอร์ต
บ่ค่ะ เงินเพิ่นค่ะบ่แม่น
แต่ว่าจะเอาไปซื้อ
เป็นเอ้าก็เป็นก็เป็นเอ้าคือปิกปิก
เพิ่นไปจ่ายตลาดไทยเพิ่นเป็นผู้รับผิดชอบ
แม่นค่ะ เพราะว่าเป็นครูผู้ช่วยไงทำ
ไล่ใจ
ค่ะ
หน้าที่ช่วยนะคะ
แมน
ก็เป็นเงินพอเอง
เงินพอวะ
เงินพอแล้วเนาะ
อ้าวไผมาปล่อยง่วงอยู่นี่ปะเนี่ย
เอาถุงมาอยู่บ่
ลูกเสือค่ะบ่แม่นลูกงัวค่ะ
ฮะ ถุง
ถุงมา
ถุงนี่ดิถุงถุงเสียเขานี่ดิ
คนละถุง
เอาเอาเสียออกมันก็เหลือถุงเขากันห่อกุ้งเผากลับบ้าน
โอ้กระเป๋ามา
อย่าเด้อเพราะว่าฟังนี่นี่ย่างนี่ย่างแล้วส่งไปแต่ทางอาจารย์นักดนตรี
เอา
จะนั่งตีกัน
อาจารย์นักดนตรีนี่มีแต่ชาวต่างชาติ
เอามาจากประเทศไหนนะคะ
โอ้ยย่างกุ้งเนาะเห็นบ่นี่
ฮะ
กุ้งอยู่นี่
พม่าซะแล้วนะ
เออก็น่าจะเป็นต่างชาติ
เมืองหลวง
ที่
อืม
ว่ามันมาที่ว่ามาจากประเทศไหนประเทศเมืองหลวงพม่า
เออ
เอาเอ้ยนุช
จ้า
มาฮอดแล้วกันเชิญชวนพี่น้องเขากุมปิดแน่
ค่ะเชิญชวนพี่น้องเขากลุ่มปิดค่ะ
เอาคือหน่อยแท้
เอาก็บอกเพิ่นเชิญชวนเนาะเพิ่นบ่ได้บอกเพิ่น
เนาะ
เอากระบอก
ว่าจังได๋
ก็ยังว่า
แน่ว่า มันมีอีหยังมีอีหยังให้สนุกสนาน
ค่ะสำหรับ พี่ๆแม่ๆนะคะ เอฟ ซี เอ่อ เต้าพี่เต้าน้องแล้วก็
จ้า
เอฟ ซี คุณพ่อแล้วก็เอฟ
ครับผม
ซีระเบียบวาทศิลป์
เอาพอนี่ก็มีเอฟซี ติ
เอาบ่มีจังได
อ้าว
เอฟ ซี เพิ่นหลายก็ยังยังบ่ฮู้จักทีนี่
แม่น
เอาบ่
พ่อเมาพ่อเราเหมารวมเลยระเบียบวาทศิลป์คือของเรา
เออ
โอ้บาท
แม่น
แม่น
ปาดอยู่มาปานนี้ยังบ่ฮู้อยู่เนาะ
จังเสีย
ส่วนพ่อเหรอแม่
แสดงว่า เอฟ ซีเราหลาย
หลายแห้งคัก
ระวังเด้อบ่คันได้เปิดวงเราสิไล่ออกก่อนเด้อ
อยากยัดถึกยัดถึกปลดอยู่
<laughs> เราสิปลดเด้อ
อย่าบอกบ่เข้าหัวแล้วนี่
เราเพิ่นสิว่าอุ้ยตลกมันหลายโพดพ่ออยากตัดออกจากคนหนึ่งบ่สิว่าอีกล่ะ
วายอย่าว่าเด้ออย่าว่าเด้อพัวอันงวดรถท่านเบิดอยู่
ถึก ถึกไผเนาะ
เชิญพี่ๆน้องๆพ่อๆแม่ๆค่ะ
อ่า
ครับผม
เอฟซี น้องๆทุกท่านเลยนะคะหลักๆคือเต้าพี่เต้าน้องแล้วก็ เอฟ ซี ระเบียบของเรานะคะกับ
ค่ะ
เชิญพี่น้องเขาไปในกลุ่มเพราะว่าพี่นุชก็มาแบบออเดิร์ฟแล้วว่าสีมาแนวนี่เด้อันนี้คือ
โอ้เพิ่นใส่มาครึ่งหนึงซะก่อนว่าซั่นเนาะใส่
บอม
บัตรแรก
แต่เทิงๆ
มาเต็มแล้วมาเต็มแล้ว
โอ้
บัตรแรกบอกว่ามีการแข่งขันนี่พี่น้องพันได้รู้เด้ว่าเขาไม่ได้ตีมใด
อืม
คือหูไปก่อน
แมน
แต่ว่าเต้าพี่เต้าน้องกับพี่นุช
มาแล้วโป๊ะแตกแล้วตอนนี้เพราะฉะนั้นเชิญพี่ๆแม่ๆเข้าไปดูค่ะว่าข้างในจะเป็นยังไงเอ
เรียนออกมา ค่ะ
อนี่อันนี้ก็มาเครื่องทอน
เออ ใช่ล่ะ
เนียนนาลีเด้
บอเมนอันนี้กับกระโปรงแฟชั่นนี่นี่
โอ้ย
มันคือกับวงเนียนนาลีเหรอ
จะมาเขาเน็ตนาลี่จังสัน
สั้นใดล่ะแนวนี่โอ้ย
อันวายุ
ไว้ใดมาแต่เงาโพดตั้งไหนมาใส่นี่
บอเมนเด้อผัวหาให้ผู้เด้อ
ตีปาดฮะผู้ใดหาให้
โอ้ยเอามีผัวเหรอบ่
ผัวผัว
เฮ้ย
ผัวหาให้
อิจฉามากเลยอ่ะ
แต่ว่า
โอ้ยตาย
มีอีกได้อยู่
กระโปรงนี่นะ
ผัว
เออเขาค้าต่อ
เอาละเอาละพนักเข้ามาเอา
เอา อะไรแล้ว
พี่น้องอ่ะกุ้มเปิดเอาไว้สมีสกรนะคะพี่น้องทั้งบ้านกินข้าวแรงแย่งหมอลำน้ำกันสลับไล่กุ้มเปิดเอาไว้สมีสกร
ค่ะ
พี่น้องเขากุ้มปิดเขาว่าอะไรกันทักจี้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 แอดมินเลยเด้อค่ะเด้อ
เออ เฝ้าโอนเฝ้าทรง
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้จะบอกก่อนนิดนึงเด้อ
หืม บอกว่า
อันจะส่งสลิปเก่าตั้งแต่สองสามเดือนที่แล้วเด้อค่ะ
เออ
แอดมินนี่
สลวน
บ่ได้สะดวกนะคะเฮ็ดปัดออกเลย
ไปยังคะ โทษที
เออมีแต่กดโกดกดโกดใส่เลยเด้
โอ้มาหา
ระวังเด้อ
มาหากินง่ายแท้เนาะ
อย่ามาหาหลอกลวงกันเด้อ
แม่นเพราะว่าภาษาเนี่ย ต้าวหยองจะเป็นเต้าหยือเด้
บ่ได้เด้แนวนั้นเนาะ
พี่ๆน้องๆคันหักน้องนะคะพ่อๆแม่ๆนะคะก็คือสนับสนุนกันเพราะว่าแทนความคิดฮอดเฮาบ่ได้ไล่บ่อยๆ
แม่นครับผม
มื้อนี้ถือว่าเอ่อเขาเรียกว่าแท้สิเป็นการเปิดศักราชใหม่เด้บอดน้อยเฮาเพราะฉะนั้นก็ขอกำลังแรงใจค่ะจากพ่อๆแม่ๆนะคะให้น้องชายทั้งสองค่ะ
เออเออ เอ อ
ครับผม
สำหรับ